สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีนะครับรายการดีๆที่จะนำสาระน่ารู้ต่างๆเกี่ยวกับอุทาหรณ์คดีปกครองและเรื่องน่ารู้ต่างๆเกี่ยวกับศาลปกครองนะครับกับผมนายธีรพงศ์บุญทองนะครับพี่ต้นตาลครับ
ครับผมนายสันพงศ์ตีเดกรทับทองครับพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษ
ครับผม
นะครับผมก็ เช่นเคยนะครับก็ได้ร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับก็ เมื่อเปิดมาคลื่นนี้แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็ขอให้ฟังให้จบเพราะว่าวันนี้ก็
ครับ
ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับศาลปกครองนะครับแล้วก็
ครับ
เป็นอุทาหรณ์คดีปกครองนะครับผม ที่น่ารู้แล้วก็น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับก็
ครับ อาจจะมีบางช่วงแบบน่าเบื่อนิดหน่อยเกี่ยวกับกฎหมายแต่ก็เป็นความรู้สำหรับทุกท่านนะครับ
ครับผมข้อกฎหมายมันมีปนอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นสาระนะครับผมแต่ว่าก็ผมก็จะพยายามที่จะไม่พูดเกี่ยวข้อกฎหมายให้เยินเยอะมากเพราะมันจะได้
ครับ ครับผม
ไม่น่าเบื่อเหมือนพี่ต้นตาลว่านะครับผม
ครับผม
ก็เช่นเคยนะครับอันนี้ก็มีอุทาหรณ์เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจครับ ทั้ง หน่วยงานของรัฐหรือเอกชนหรือประชาชนทั่วไปก็ได้รับฟังก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันรับรู้ไปด้วยกันว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยสมมุติถ้าเกิดกับตัวเองหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับผมเรื่องนี้วันนี้ที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังก็เกริ่นไว้หน่อยนะครับก่อน
ครับ ครับ ครับผมได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปคุยกันตอนหลังจากที่เราคุย เกี่ยวกับสาระรู้ของศาลปกครองนะครับผมก็เกริ่น
ครับ ฟังแล้วบางท่านอาจจะสนใจเพิ่มขึ้น
ไว้หน่อยก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำละเมิดนะครับผมของ การจุดขยะ นะครับการดูแลขยะ
ครับผม
ของหน่วยราชการ นะครับที่มีหน้าที่ก็คือหน่วยราชการส่วนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
นะครับผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับผม
ครับผม
เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำละเมิดนะว่า ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
ใครจะต้องรับผิดนะครับผมก็
อืมครับ
นั่นคือเกริ่นไว้ให้พอเป็นน้ำจิ้มนะครับพี่น้องตาลนะครับ
ครับ อุทาหรณ์คดีวันนี้ที่พี่สุนำมาก็น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับต้องไม่พลาดและอย่าลืมเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวรอฟังกันว่าวันนี้อุทาหรณ์เนี้ยจะมี
ใช่ครับ ครับก็เกี่ยว
ข้อมูลยังไงบ้างแล้วก็อาจจะเกี่ยวกับทุกท่านก็ได้หรืออาจจะมีข้อเกี่ยวข้อง
ก็ที่น่าจะเกี่ยวข้องก็น่าจะเป็นส่วนราชการส่วนท้องถิ่นนะครับผมที่เขามีหน้าที่ดูแล
อืมครับ ครับ
เกี่ยวกับการกำจัดขยะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็น่าจะเป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับราชการส่วนท้องถิ่นซึ่งถ้าท่านใดเป็น
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ <laughs> หรือทำปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ในราชการส่วนท้องถิ่นก็อย่าเพิ่งเลื่อนไปนะครับก็รับฟังกันนะครับว่าอย่างนี้ก็คือท่านจะได้เป็น
ครับผม
เคสตัวอย่างแล้วก็ได้เรียนรู้รับรู้ไปจะได้เกิดถ้าเกิดปัญหาท่านก็จะได้พูดคุยกับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้
ครับผม
อย่างเข้าใจนะครับผมส่วนประชาชนที่รับฟังอยู่ก็จะได้เรียนรู้และรับรู้ว่าถ้าท่านเป็นผู้เสียหายจากการกระทำดังกล่าวเนี่ยท่านก็จะมีสิทธิ์เรียกร้องอย่างไรบ้างนะครับผมพี่ต้นตาล
ครับ ครับ ครับก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าเรื่องขยะนี่ก็มีกันถังขยะกันหน้าบ้านทุกเกือบทุกบ้านเลยถ้าเป็นในเทศบาลนะครับ
ก็ใช่ครับ
ครับ
ก็พอเมืองเจริญขึ้นนะพี่ต้นตาลนะ
ใช่ครับ
ผมก็ ผมเข้าใจอย่างนั้นแหละเมื่อก่อนตอนที่ผมเด็กๆเนี่ยชนบทท้องถิ่นเนี่ยก็จะไม่มีขยะมากแล้วพี่ต้นตาลถุงพลาสติกอะไรนี่ก็จะไม่มีนะครับก็จะ
ครับ อ่าใช่ ใช่ครับ
ไม่มีถังขยะไม่มีอะไรก็คือเราเหมือนใช้ชีวิตแบบบ้านๆพื้นๆไปนะครับก็ไม่มีการทิ้งขยะ
ครับ ก็สุมๆกองกองรวมๆกันแล้วก็เผาทีเดียวบางที
ใช่ ใช่ แต่คือเผาเองว่างั้นเถอะใช่ก็คือเราอาจจะมี
ใช่ใช่ครับเผาเองครับ
หลุมหรือบ่อขยะของเราเองแต่ว่ามันก็จะไม่มีขยะไอ้ที่เป็นขยะพลาสติกหรือถุงพลาสติกอะไรพวกนี้มันจะไม่มีก็จะมีแค่ขยะที่เป็นใบไม้อะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเมืองเจริญขึ้นพี่ต้นตาลนะครับผมก็มันก็จะมีพวกขยะที่
อ่าใช่ครับ ครับ ครับ อืมครับ ครับ
พลาสติกหรือว่าอะไรที่มันมากมายมากขึ้นนะครับ
อ่าใช่ครับ มีขยะอันตรายขยะอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เยอะนะครับ
ใช่ใช่ ดังนั้นเวลาที่เราอยู่ในเมืองเองเราก็ไม่มีหลุมขยะเองเหมือนสมัยก่อนนะครับเราก็ต้องทิ้ง
อ่าใช่ครับเพราะที่ก็มีอย่างจำกัดนะครับ
ใช่ แล้วก็ต้องทิ้งถังขยะแล้วก็ คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับขยะเขาก็จะมาดำเนินการเก็บไปซึ่งเขาก็มีหน้าที่เก็บขยะแล้วเขาก็ต้องมีหน้าที่เกี่ยวกับการ
ครับ
ไปทิ้งมีสถานที่ทิ้งมีการดูแลด้วย
อืมหรือว่าทำลายครับ ครับผม
ไปลักษณะคือมีหน้าที่ก็ต้องครบวงจรทั้งดูแลเรื่องความสะอาดเก็บขยะแล้วก็สถานที่ทิ้งขยะนะพี่ต้นตาลนะครับก็นี่คือ
ครับ
ระบบของการทำหน้าที่ของหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องในปัจจุบันนะครับว่าเวลาที่
ครับ
มีสถานที่ที่เป็นเมืองอะไรที่มีความเจริญมากขึ้นก็จะมีขยะมากขึ้นก็ต้องทำหน้าที่ไปนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ที่จะพูดถึงก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่นี่แหละครับ
ครับ อืมครับ
ทีนี้ก็จะมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับว่าเอ๊ะใครจะต้องรับผิดอย่างไรแล้วก็ประชาชนจะต้อง
ครับ
ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายจะต้องทำอย่างไรนะครับพี่ต้นตาลนะครับผม
อ่า ครับผมแต่ว่าก่อนจะไปเจอจะไปฟังพิสุนำอุทาหรณ์คดีวันนี้มาก็ขอแนะนำศาลปกครองของเราสักนิดนึงก่อนนะครับก่อนจะไปเข้าถึงตรงนั้นนะครับ
ครับ เช่นเคยใช่ไหมครับเช่นเคย
ครับ เราก็ขอฝากก่อนอื่นเลยก็จะเป็นพวกเฟซบุ๊กของศาลปกครองนะครับก็จะเป็นชื่อเฟซบุ๊กสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับหรือว่าท่านใดต้องการจะรับชมรายการของพวกเราย้อนหลังเนี่ยก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะครับที่ช่องทาง YouTube เหมือนกันนะครับชื่อช่องสำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีเหมือนกันนะครับหรือว่าท่านใดต้องการจะรู้จักเรามากกว่านั้นต้องการจะเดินทางมาที่ศาลของเราก็สามารถเดินทางมาได้นะครับซึ่งศาลปกครองของเราเนี่ยตั้งอยู่เลขที่
ครับ
980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งศาลปกครองของเราเนี่ยมีเขตอำนาจครอบคลุมถึง4จังหวัดเลยใช่ไหมครับพี่สุ
ครับ ครับผมก็
ก็ไล่ตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีและสมุทรสงครามนะครับ
ครับผม
ท่านใดที่มีภูมิลำเนาหรือว่ามีมูลคดี
มูลคดีเกิด
ใน4จังหวัดนี้ก็สามารถนำคดีมาฟ้องที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมใช่ครับ แล้วถ้าท่านสงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับผม ว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจะใช้สิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้หรือเปล่าหรือเป็นคดีปกครองหรือเปล่านะครับเรื่องสั้นๆ
ครับ ครับ
ก็สามารถโทรมาได้นะครับ
ได้ครับเรามีเบอร์สายด่วนและก็เบอร์ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับถ้าเป็นเบอร์ศาลปกครองเพชรบุรีของเราก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์
ใช่ครับ
032-709-400 นะครับหรือว่าจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์ที่เบอร์ 1355 ได้เช่นกันครับ
ครับ ครับผม
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบปัญหาเกี่ยวกับปัญหาการฟ้องคดีเบื้องต้นให้กับทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมก็เจ้าหน้าที่ก็จะ รอ standby รับอยู่นะครับก็โทรมาในวันเวลาราชการนะครับผมก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมไม่ว่าจะโทรมาปรึกษาหรือจะมาปรึกษาด้วยตัวเองที่สำนักงาน
ครับผม ครับ ครับผม
ศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาเช่นกันนะครับผมท่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดนะครับก็
ครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายสรุปว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายอย่างใดทั้งสิ้นนะครับผมก็ขอให้ท่านสบายใจได้นะครับหากมีปัญหาเกี่ยวกับว่าข้อพิพาทดังกล่าวหรือข้อความเดือดร้อนเสียหายของท่านเนี่ยเป็นคดีที่จะนำขึ้นมาสู่ศาลปกครองได้หรือเปล่านะครับก็โทรมาสอบถามได้หรือมาด้วยตนเองได้นะครับแต่ว่าผมขอพูดสั้นๆพอสรุปง่ายๆก็คือว่าคดีที่จะ
ครับ ครับ
นำคดีมาสู่ศาลปกครองได้เนี่ยเรื่องที่จะนำมาสู่ศาลปกครองได้เนี่ย ก็อย่างน้อยเนี่ยต้องเป็น คู่นี้ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมหน่วยงานทางปกครองคือกระทรวงทบวงกรม
ครับ อ่า
ส่วนราชการที่ได้ชื่ออื่นและมีฐานะเป็นกรมนะครับผมราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างใช่ไหมครับราชการท้องถิ่นก็ที่ผมเคยพูดอยู่บ่อยๆก็คือเทศบาล
ครับ อบต
อบตอะไรเงี้ยครับก็เป็นตัวอย่างที่ง่ายๆที่ใกล้ๆตัวนะครับผมก็
ครับ ครับใกล้ตัว
เจ้าที่ของรัฐก็เจ้าหน้าที่คือข้าราชการพนักงานลูกจ้างนะครับนั่นนะครับก็อยู่ในที่อยู่ในหน่วยงานทางปกครอง
ครับ ครับ
ก็เป็น เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมคือคู่กรณีฝ่ายหนึ่งก็ต้องเป็น
ครับ
สองส่วนนี้ก็คือเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับแล้วยังไงล่ะครับก็ท่านอาจจะได้รับผลกระทบจาก การกระทำการใช้อำนาจทางปกครองคือการออกคำสั่งทางปกครองหรือการดำเนินกิจการทางปกครองอย่างเงี้ยครับผมก็
ครับผม
อันนี้ก็คืออาจจะไม่ต้องอธิบายไปในละเอียดแต่ว่าถ้าท่านเห็นว่าท่านได้รับ
ครับ
การกระทำที่เกิดจากการกระทำทางปกครองหรือการใช้อำนาจทางปกครองเนี่ยแล้วคู่นี้ฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยท่านก็อาจจะโทรปรึกษาก่อน
ครับผม
นะครับผมนี่คือ
อันดับแรกง่ายๆเลยครับ
ใช่โทรปรึกษาก่อนนะครับผม ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับผมนั่นแหละครับก็
ครับผม
เป็นเรื่องที่ ช่องทางหนึ่งนะครับช่องทางหนึ่งที่จะสามารถที่จะแก้ไขเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายนั้นได้นอกจากที่ท่านจะไปร้องต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือจังหวัดเมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผมก็นั่นคืออีกช่องทางหนึ่งที่ท่านจะไปได้นะครับผมแต่อีกช่องทางหนึ่งที่เกิดจากการกระทำของหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าที่ของรัฐเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ ถ้าเป็นคดีปกครองก็เป็นช่องทางหนึ่งที่นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับพี่ต้นตาลอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นช่องทางหนึ่งนะครับผมที่ผมกับพี่ต้นตาลเนี่ย
ครับผม ครับ
ได้พูดกันประจำนะครับเพราะว่า
ครับผม
บางที ผู้ฟังทุกท่านเนี่ยบางทีอาจจะไม่รู้จักศาลปกครองนะครับผมก็พยายามที่จะแนะนำให้ท่านได้รู้จักสิทธิ์ในทางคดีปกครองไว้นะครับเผื่อเป็นช่องทางที่ท่านจะได้แก้ไขเยียวยาความเดือดร้อนเสียหายของท่านได้
ครับผม ครับผม ครับ
นะครับผม
เอาละครับอันก่อนที่เราจะไปฟังอุทาหรณ์คดีในวันนี้เราขอพักสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ
ครับ
วันนี้เราก็มาฟังอุทาหรณ์คดีสนุกๆวันนี้ที่พี่สุนำมาฝากพวกเรากันว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบไหนบ้างนะครับ
ครับ
ที่พี่สุเกริ่นนำเมื่อกี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องขยะใช่ไหมครับพี่สุ
ครับผมก็ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่หน่วยราชการส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็มีหน้าที่ในการดูแลเก็บขยะแล้วก็
ครับ
ทิ้งขยะแล้วก็
ส่วนมากก็จะเป็นอบตเทศบาลใช่ไหมพี่สุครับ
ใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้นเทศบาลก็แบ่งเป็นเทศบาลนครเทศบาลเมืองเทศบาล
ครับ อืมครับ
ตำบล
ครับ
ก็ส่วนอบตไม่ต้องแบ่งแยกก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลอย่างเดียวแล้วครับผมก็นั่นแหละครับ
ครับผม
ทุกทั้ง เทศบาลหรืออบตเนี่ยองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ตามกฎหมายที่กำหนดว่าเขาก็มีหน้าที่ในการดูแลเกี่ยวกับขยะนะครับผมตรงนี้นะครับ เรามาฟังข้อเท็จจริงกันดีกว่านะเดี๋ยวเราก็จะได้ค่อยมาคุยกันอีกทีว่า
ครับผม
มีประเด็นอะไรบ้างนะครับผม
ครับได้ครับ
ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะก็คือมีอยู่ว่านะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยปลูกอ้อยและต้นยูคาลิปตัสจำนวน18ไร่นะครับผมซึ่งติดกับที่ทิ้งขยะของผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งเป็นเทศบาลนะครับเทศบาลตำบล เรื่องนี้เป็นเทศบาลตำบล ก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเป็นเทศบาลอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นเทศบาลตำบลแล้วกันนะครับผมก็ปกติเทศบาลตำบลหรือว่าเทศบาลเมืองเทศบาลนครก็มีหน้าที่ในการดูแลเก็บขยะอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ต่อมาเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2546 เนี่ย เวลาประมาณ 1 นาฬิกาเกิดเพลิงไหม้ไร่อ้อยเสียหายทั้งแปลงของผู้ฟ้องคดีนะครับของผู้ฟ้องคดี
อืมครับผม
ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าเพลิงไหม้ไร่อ้อยต้นเพลิงมาจากกองขยะที่มีการจุดไฟเผาขยะในที่ทิ้งขยะโดยไม่มีการเฝ้าระวังและไม่ทำแนวกันไฟจึงขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหาย
อื
ครับผม
ม
ทางผู้ถูกฟ้องคดีเองก็โต้แย้งว่านะครับผมที่ทิ้งขยะเป็นบ่อลูกรังเก่ามีรั้วและหนามกั้น มีถนนดินลูกรังขนาดติดกับ ขนานติดกับรั้วลวดหนามเป็นแนวกันไฟ เวลาเกิดเหตุเป็นเวลากลางคืนในฤดูหนาวอากาศชื้นน้ำค้างมากเศษขยะมีความชื้นสูงไม่น่าจะเป็นเชื้อเพลิงได้และใช้วิธีกำจัดขยะโดยวิธีฝังกลบ จึงไม่เกิดเพลิงไหม้จากที่ทิ้งขยะลามไปไหม้ไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดี
อื
นะครับผมก็เรื่องนี้ฟังดูทั้งคำฟ้องและคำ
ม
โต้แย้ง
ครับ
ของทางผู้ถูกฟ้องคดีแล้วเนี่ยเรื่องนี้ ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นเราคุยอันนี้เราคุยกันก่อนนะคุยกันทั่วไปก่อนที่จะไปดูว่าข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ คำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดในเรื่องนี้ว่าอย่างไรแต่ว่าเรามาคุยกันแบบให้พอเข้าใจกันง่ายๆเข้าใจรูปเรื่องว่าเอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะครับผม
ครับผม อืมครับ
เรื่องนี้พออ่านคำฟ้องแล้วก็คำโต้แย้งของผู้ถูกฟ้องคดีแล้วเนี่ยท่านผู้ฟังพี่น้ำตาลนะครับก็น่าจะเป็นเรื่อง คดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดนะครับผม
ครับ
เพราะว่า ถ้าจะเห็นได้ว่าผู้ฟ้องคดีก็กล่าวอ้างว่าไอ้ความเสียหายนี่มันเกิดมาจากการที่การกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีนะครับผม
เกิดมาจาก ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ว่าเอ๊ะแล้วเวลาฟ้องเนี่ย จะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างใช่ไหมครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยผู้ฟ้องเนี่ยจะต้องรู้อยู่แล้วว่าจะฟ้องใครใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วเมื่อกี้ผมก็ได้เกริ่นไว้แล้วว่าจะฟ้องใครเนี่ยถ้าจะเป็นคดีปกครองเนี่ยก็จะต้องเป็นกรณีที่คู่ความฝ่ายหนึ่งเนี่ยคู่กรณีฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืมครับผม
กรณีนี้ก็ทางผู้ฟ้องคดีก็ฟ้องเทศบา
อืมครับเพราะเป็นคนดูแลอยู่นะครับ
ลนะครับผม ใช่ ก็เห็นว่าเทศบาล กระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้เขาเสียหายนะครับผมก็ฟ้องเทศบาลซึ่งก็เข้ากรณีตามที่ผมได้พูดไปนะครับพี่ต้นตาลว่าก็เป็นคู่กรณีที่หน่วย
อืมครับ ครับ
ฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ต้องมาดู เราก็ลองมาดูว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับอะไรทำไมถึงจะฟ้องหน่วยงานทางปกครองหรือเทศบาลเนี่ยได้ ก็ต้องดูสิครับว่า ถ้าเราไปดูเกี่ยวกับการดูแลกำจัดขยะเนี่ยต้องไปดูว่าเทศบาลหรือราชการส่วนท้องถิ่นราชการส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขามีกฎหมายกำหนดหน้าที่ให้ทางเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการดูแลกำจัดขยะไหม
ครับ อืมครับ
นะครับผมตรงนี้คือจุดเชื่อมโยงนะครับจุดเชื่อมโยงที่ทาง ผู้ฟ้องคดีเนี่ยและศาลเนี่ยจะต้องดูนะครับว่า ถ้ามีจุดเชื่อมโยงอย่างนี้ก็คือมีหน้าที่ใช่ไหมครับมีหน้าที่แล้วคุณ ได้ดำเนินมีกฎหมายกำหนดไว้แล้วคุณได้ทำหน้าที่หรือเปล่าใช่ไหมครับ
อืมครับ
ก็เมื่อมีจุดเชื่อมโยงตรงนี้ก็แสดงว่าเขาฟ้องหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นใช่ไหมครับเทศบาลแล้วบอกว่าเทศบาลมีหน้าที่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วผลอันเกิดจากการที่ทำหน้าที่หรือไม่ทำหน้าที่เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างนี้ก็ถือว่าเรื่องเข้าโครงมันก็เริ่มเป็นไปตาม
ใช่ใช่
อย่างนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าข่ายที่จะเป็นคดีปกครองก็คือคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดอันเกิดจากถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่เขาไม่ได้ใช้อำนาจตามกฎหมายเนี่ยก็เป็นละเมิดอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ
ครับ ก็คือไม่ดูแลเรียบร้อยครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีหน้าที่แต่ไม่ทำในทางปกครองก็เราเรียกว่าละเลยต่อหน้าที่ใช่ไหมครับนั่นนะครับเราก็เรียกว่าละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดต้องปฏิบัติ
อืมครับผม
ตรงนี้ก็คือเพราะว่ากฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติใช่ไหมครับพี่ต้นตาล
ครับ
นะครับท่านผู้ฟังนะครับผมเมื่อกฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติแล้วเนี่ยหน้าที่เป็นอย่างไร คุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับ
ครับ
จะปฏิเสธไม่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าดูจากผู้ฟ้องคดีแล้วก็น่าจะเสียหายเยอะนะครับไร่อ้อยทั้งไร่เลยครับ
ใช่ การปฏิเสธไม่ปฏิบัติตามหน้าที่เนี่ยไม่มีผลเป็นการยกขึ้นอ้างเพื่อให้พ้นความรับผิดได้นะครับ
อืมครับผม
มันพ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณมีหน้าที่อยู่ดังนั้นเมื่อคุณมีหน้าที่เนี่ยคือเราก็ต้องก็คือคุณ
ครับ
หน่วยงานนั้นก็ต้องทำหน้าที่ของเขาให้ครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องนะครับผม
ครับ
ถึงจะ ก็คือที่ผมพูดว่าทำหน้าที่ให้ถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนถูกต้องเนี่ย ตรงนี้ ก็จะเป็นข้อต่อสู้ของหน่วยงานได้ว่า
อืม
ผมมีหน้าที่ก็จริงแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เกิดจากตัวผมหรอกเพราะว่าผมทำหน้าที่โดยถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องแล้ว
อืมหน้าที่ของผมมีแค่ไหนแค่นี้
นะครับผม ใช่ผม
อ่า
ทำถูกต้องแล้วดังนั้นความเสียหายมันไม่ได้เกิดมาจากผมหรอกนะอันนี้คือนี่ผมพูดไปถึงว่าสมมติถ้าจะถึงเวลาที่หน่วยงานเขาจะอ้างต่อสู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับผม
ครับผม ใช่ครับ ผมพอเข้าใจไหมครับ ครับครับผม
แต่ทีนี้นั่นเป็นในเนื้อนะครับผมก็พูดคุยกันไปให้พอได้รู้ว่าหน่วยงานที่ฟังอยู่นี้
อ่า ครับ
ก็มีโอกาสที่ จะถ้าจะโต้แย้งมันก็ประมาณนั้นแหละครับพอโต้แย้งมันก็โต้แย้งในลักษณะที่ผมพูดเป็นการโต้แย้งในลักษณะของข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะครับผมดังนั้นผู้ฟ้องก็ฟ้องอ้างมาอย่างนี้ตามคำฟ้องอยู่แล้วโดยปกติผู้ฟ้องคดีก็เสียหายเนี่ยเขาก็ต้องอ้างอยู่แล้วว่าได้รับความเสียหายมาจากการกระทำของ ผู้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งคือผู้ฟ้องคดีใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ในเรื่องนี้ก็ ทางผู้ถูกฟ้องคดี และผู้ฟ้องคดีเนี่ย ก็ได้ ฟ้องแล้วก็มีการโต้แย้งกันมาเนี่ย ก็โดยสรุปแล้วก็เป็นประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
นะครับพี่ต้นตาลนะครับ
ทีนี้จะชัวร์หรือศาลตัดสินยังไงก็ต้องไปดูข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกทีใช่ไหมครับพี่สุ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็มีอยู่พูดไปเลยนะก็ยังมีประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตรา 420 นะครับผมแล้วก็ พระราชบัญญัติเทศบาลนะครับพ.ศ. 2496 นะครับคือข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับผม
อืมครับ
ทีนี้ 420 เนี่ยก็คือวางหลักไว้ว่าการกระทำละเมิดเนี่ย ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตร่างกายอนามัยเสรีภาพทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยผู้นั้นกระทำละเมิดจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นนะครับนี่คือ 420 นะครับมาตรา
ครับผม
420 ต่อมาพรบเทศบาลเนี่ยมาตรา 50 วงเล็บ 3 เนี่ยกำหนดหน้าอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตำบลว่ามีหน้าที่รักษาความสะอาดของถนนหรือทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลในเขตเทศบาลอันนี้คือ2มาตราที่เกี่ยวข้อง
ครับผม
นะครับผมอ่านดูแล้วก็คือว่าไอ้420นั่นก็คือกระทำโดยผิดกฎหมายจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำโดยผิดกฎหมายทำให้เขาเสียหายมันเป็นเรื่องการทำละเมิดนะครับผมเป็นการทำละเมิดทั่วไปที่เป็นองค์ประกอบความผิดเกี่ยวกับที่ผู้ทำละเมิดต้องรับผิด
ครับผม
แล้วนะครับผมส่วนพรบเทศบาลเนี่ยก็มาตรา 50 วงเล็บ 3 เนี่ย ก็เป็นตัวกำหนดหน้าที่นะครับผมส่วน
ครับก็ระบุไว้ชัดเจนนะครับ
เดี๋ยว นี่รู้ถึงกฎหมายแล้วเดี๋ยวส่วนหน้าช่วงหน้าเนี่ยไปดูว่าศาลปกครองสุดจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับ
ครับงั้นเราพักกันสักครู่เดียวครับ ครับก็กลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับช่วงนี้เราก็มาฟังศาลกันนะครับว่าศาลจะวินิจฉัยคดีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับ
ครับก็ช่วงก่อนที่ทิ้งท้ายว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างนะพี่ต้นตาลนะ
ครับผม
ครับท่านผู้ฟัง นะครับก็ที่พูดไว้ก็คือมาตรา 420 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเกี่ยวกับหลัก
ใช่ครับพี่
ที่เกี่ยวกับการกระทำละเมิดนะครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังก็น่าจะเข้าใจเพราะว่ากฎหมาย 420 เนี่ย ก็เป็นการกระทำละเมิดที่ใช้กันมาปกติอยู่แล้วนะพี่ต้นตาล
ครับระบุไว้ชัดเจนนะครับ
นะครับผม ส่วนอีก กฎหมายหนึ่งก็คือ ผมขอย้ำอีกทีนะครับก็มาตรา 50 วงเล็บ 3 นะครับพรบพระราชบัญญัติ เทศบาลนะครับพ.ศ. 2496 นะครับผมตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการกำหนดหน้าที่ ที่กฎหมายกำหนดหน้าที่ให้กับเทศบาลว่าต้องมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับก็ตรงนี้ก็คือรวมถึงการกำจัด มูลฝอยและสิ่งปฏิกูลในเขตเทศบาล ก็ที่พูดมาตั้งแต่ต้นก็คือว่าเทศบาลมีหน้าที่ที่การในการเก็บขยะใช่ไหมครับพี่ดอนตาลเก็บขยะแล้วก็การนำขยะไปทิ้งเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นไปน่าจะเป็นไปตามกฎหมายข้อนี้แหละก็คือ จัดมูลฝอยแล้วก็กำจัดมูลฝอยแล้วก็ สิ่งปฏิกูลในเขตเทศบาลนะครับก็ถือเป็นหน้าที่ของเทศบาลในการดำเนินการไปนะครับผม
ครับ
ทีนี้อาจจะมีผลอย่างไรในการดำเนินการของเทศบาลที่ว่าเอาขยะไปทิ้งแล้วมีบ่อขยะแล้วทีนี้เกิดเพลิงไหม้ที่บ่อขยะและลามไปติด
ครับ
ป่าอ้อยสวนอ้อยหรือไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดีที่มาเป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีเนี่ย
อืม ของชาวบ้าน ครับ ครับผม
นะครับผมทีนี้ ทาง เทศบาลจะต้องรับผิดไหม ตามที่ผู้ฟ้องคดีฟ้องและผู้
อืม
ถูกฟ้องคดีคือเทศบาลโต้แย้งมาเนี่ย
ครับ
ฟังคำโต้แย้งของ เทศบาลเนี่ยฟังขึ้นไหมนะครับผมถ้าประเด็นก็คือว่า ทางเทศบาลจะต้องรับผิดไหมคือการกระทำของเทศบาลที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดเพลิงไหม้ในบ่อขยะแล้วลามไปติด ไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดีเนี่ย เป็นการทำละเมิดไหมนะครับผมและถ้าเป็นการกระทำละเมิดเนี่ย ทางเทศบาลเนี่ยจะต้องรับผิดชดใช้ ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้ฟ้องคดีเพียงใดตรงนี้คือประเด็นในเรื่องนี้ท่านผู้ฟังครับท่านคิดว่าทางเทศบาลจะต้องรับผิดไหมครับท่านคิดว่าอย่างไรนะครับก็เดี๋ยว
ครับผม
ลองมาฟังอีกทีนะแต่ว่าพี่ต้นตาลถามพี่ต้นตาลพี่ต้นตาลคิดว่าต้องรับผิดไหม
ครับ สำหรับผมดูจากข้อกฎหมายเขาก็บอกว่าเทศบาลมีหน้าที่ในการรับผิดชอบในการดูแลและกำจัดแสดงว่าก็ต้องมีหน้าที่เกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวข้องกับเทศบาลด้วยถ้าเกิดว่ากำจัดขยะก็คือการเผาขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วลามไปติดของชาวบ้านอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเทศบาลไม่รับผิดชอบก็ไม่รู้จะไปฟ้องเอากับใครแล้วครับ
ครับ
<laughs> ถ้าผมเป็นผู้เสียหายนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็นะครับพี่ต้นตาลก็ได้คิดกันแล้วครับท่านผู้ฟังเห็นด้วยกับพี่ต้นตาลไหมครับนะครับผมก็ถ้าคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับก็ลองดูครับลองดูคิดได้นะครับก่อนที่จะมาฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสุดดูนะครับว่าเอ๊ะเทศบาลเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
ต้องรับผิดไหมนะครับผมเพราะว่า
ครับ
เทศบาลก็อ้างว่าก็มันมีถนนกั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วไอ้ไฟที่มันลุกลามเนี่ยก็มันก็มีถนนกั้นอยู่แล้วมันก็ไม่มีรั้วกั้นอยู่ด้วยใช่ไหมครับก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวเทศบาลเองในการที่ต้องรับผิดชอบ
อืมครับครับ แสดงว่า เทศบาลก็คิดคงคิดว่าไฟเหตุไฟไหม้ก็น่าจะเกิดจากพวก ไฟป่าหรือว่าที่เสียดสีกันอะไรอย่างนี้เหรอครับ
ก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเทศบาลก็คงจะ
อืม
โต้แย้งลักษณะประมาณนี้ก็คือว่า
อืมครับ
ก็ไม่มีถนนกั้นมีรั้วอยู่แล้วก็
ไม่เกี่ยวกัน
ไฟไหม้ก็ไม่น่าจะต้องให้ตัวเองต้องรับผิดนะครับผม
อืมครับ
นะครับก็คิดได้สองแง่สองง่ามก็คือคิดได้หลายทางนะครับผม
ครับผม ครับ
แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับมาฟังกันดูนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะครับจะตรงกับที่ท่านคิดหรือเปล่านะครับผม
ครับผม <laughs> ครับผม
แล้วก็ ถือเป็นแนวปฏิบัติได้นะครับ ก็เรื่องนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าผู้ถูกฟ้องคดีมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการดูแลรักษาความสะอาดและกำจัดขยะมูลฝอย ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาล เมื่อที่ทิ้งขยะของผู้ถูกฟ้องคดีมีรั้วลวดหนามกั้นระหว่างที่ดินของผู้ฟ้องคดี ซึ่งปลูกอ้อยและต้นยูคาลิปตัส และจากภาพถ่ายสถานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ผู้ถูกฟ้องคดีทิ้งขยะ ทั้งในพื้นที่ต่ำลงไปในลักษณะคล้ายหลุมซึ่งน่าจะเป็นบ่อลูกรังเก่า และพื้นที่ราบกระจายไปจนใกล้กับแนวรั้วลวดหนาม หลังเกิดเหตุ 4 วัน มีการทิ้งขยะใหม่เพิ่มเติมลงไปบนกองขยะที่ถูกเพลิงไหม้ยังมีไฟคุกรุ่นอยู่สามารถมองเห็นควันไฟ ลอยขึ้นมาชัดเจนและจากพยานหลักฐานต่างๆเชื่อได้ว่า ก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้ใช้วิธีการฝังกลบขยะและไม่ได้จัดให้มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่ให้มีการเผาขยะในเวลากลางคืนอีกทั้งไม่จัดทำแนวกันไฟตลอดรั้วลวดหนาม ทั้งที่ผู้ถูกฟ้องคดีทราบว่าไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดีมีเศษใบไม้แห้ง ที่เป็นเชื้อเพลิง ได้ดีและ เคยเกิดเหตุเพลิงไหม้มาแล้วก่อนหน้านี้ วงเล็บแต่สามารถดับได้ทัน
อืมครับ
ครับผม กรณีจึงเชื่อได้ว่านะครับเพลิงไหม้มีสาเหตุมาจากการจุดไฟเผากองขยะในพื้นในที่ทิ้งขยะของผู้ถูกฟ้องคดีแล้วลุกลาม ไหม้ไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดี
อืมครับ
ตรงนี้ก็ศาลสูงก็บอกชี้ไปนะครับว่า เพลิงไหม้มันเกิดมาจาก
ลงขยะนั่นแหละ
เพลิงที่มันเกิดมาจากเพลิงขยะนั่นแหละบ่อขยะนั่นแหละ
ครับครับ
ต่อมานะครับเมื่อผู้ถูกฟ้องคดีมีหน้าที่ในการกำจัดขยะมูลฝอยแต่กลับละเลยต่อหน้าที่ไม่ควบคุมดูแลปล่อยให้มีการจุดไฟเผาขยะในที่ทิ้งขยะหลายครั้งจนกระทั่งทำให้เกิดเพลิงไหม้กองขยะแล้วลุกลามไปยังที่ดินของข้างเคียงจนไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดีเนี่ยถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด จึงเป็นกรณีที่ผู้ถูกฟ้องคดีเนี่ยประมาทเลินเล่อทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหายเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัตินะครับผม ตรงนี้ก็เป็นไปตามมาตรา 9 วรรค
ครับผม
1 วงเล็บ 3 ของพรบจัดตั้งนะครับผม
ครับผม
เมื่อไร่อ้อยของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมีผลผลิตประมาณไร่ละ 12 ตันถึง 13 ตันเนี่ยจึงกำหนดให้ผลผลิต อ้อยเท่ากับ 12.5 ตัน ต่อไร่พื้นที่ปลูกอ้อยของผู้ฟ้องคดีเนี่ยมี 11 ไร่ 3 งานได้ผลผลิต น้ำหนักอ้อยเนี่ยรวม 146.87 ตันนะครับและจากเอกสารของบริษัท ซื้ออ้อยนะครับ
ครับ
ในการคำนวณค่าเฉลี่ย การขายอ้อยให้กับโรงงานน้ำตาลตันละ 405 บาท.85 สตางค์นะครับซึ่งเป็นราคาขายอ้อยในขณะนั้นจึงเป็นราคาที่เหมาะสมตามสมควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับผมผู้ฟ้องคดีจึงควรได้รับชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน 41,289 บาทเศษนะครับผมตรงนี้ก็เป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสุดที่ออ่าง
อืมครับผม
13/2555 นะครับ คดีนี้อาจจะนานหน่อยแต่ก็
ครับ
ยังถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ใช้ในการ
ครับ
พิจารณา หรือดูข้อเท็จจริงดูเป็นอุทาหรณ์ในการดำเนินการได้นะครับว่าถ้าเหตุเกิดอย่างขนาดนี้ก็
ครับ
ใช้คำพิพากษานี้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินการได้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่านะครับว่า
ครับ ครับ
แม้ว่าเรื่องเนี่ย มันจะดูว่า มันไม่ได้เกิดมาจากตัวผู้ถูกฟ้องคดีนี่เทศบาลเพราะเทศบาลก็เห็นว่ามัน
ครับ
กองขยะก็กองไว้แล้วเกิดเวลากลางคืนเนี่ยสมมติอย่างนั้นนะมันก็ไม่น่าจะเกิดจากตัวของเทศบาลเองนะครับแต่ว่า
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องนี้ศาลสูงก็ได้วางหลักไว้แล้วว่าก็ในเมื่อเทศบาลมีหน้าที่ในการดูแลนะครับดังนั้น
ด้วย ใช่ครับ
คุณก็ต้องดูแล
ให้เรียบร้อย
ตามหน้าที่ของคุณให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม
ถ้าเกิดเหตุเพลิงติดขึ้นมาที่บ่อขยะที่ทิ้งแล้วมันลุกลามไป
ครับ
ทำให้ทาง ผู้อื่นได้รับความเสียหายเนี่ย ก็ ทางเทศบาลก็ต้องรับผิดในฐานะที่มีหน้าที่และก็ละเลยต่อหน้าที่นะครับผมก็ต้องรับผิดไปนะครับตามมาตรา
ครับผม
420 นะครับผมนะครับก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีอย่างหนึ่งนะครับที่ทางให้เทศบาลและก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลในการที่จะต้องมามีมาตรการในการดูแลบ่อขยะให้ดีนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนที่มีที่บริเวณข้างเคียงนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ผมพี่ต้นตาล
อันนี้สำหรับใครที่มีที่ใกล้เคียงอะไรแบบนี้ก็สามารถนำไปเป็นมาตรฐานได้ใช่ไหมครับพี่สุ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้เราก็ได้ความรู้มากมายเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องขยะหรือว่าความมีหน้าที่รับผิดชอบต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่สุมากนะครับที่นำอุทาหรณ์สนุกๆแบบนี้มาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เราคงต้องจากกันไปก่อนครับสวัสดีครับ